ค่ะ
อ้าวเชียร์อีกข้างหนึ่ง อ่ะเก้าโมงยี่สิบนาทีที่ผ่านมา นายกอิง นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้ลงจากรถเดินทางมา ที่อาคารชินวัตรสาม อย่างสง่างาม การก้าวย่างลงมา ดูเถอะ ท่านนายกรัฐมนตรี ก็แต่หันมาทักทายสื่อสารมวลชน โดยยังไม่ได้สัมภาษณ์ประการใด และท่านก็เดินอย่างสง่างามเข้าไปในอาคารเชียร์พอไหม อ้าว
นายกสวัสดีค่ะ
เห็นลักษณะการเดินแล้วก็รู้ว่า มันจะ มีพลังเหลือเกิน อ้าว พอไหม อ้าวเชียร์สักคนหนึ่งปิดรายการ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเมื่อวานนี้ ท่านได้เปิดบ้านป่ารอยต่อ เพื่อ เอ่อ ให้ลูกๆหลานๆสสในพรรค ได้มา พบปะพูดคุย ดูเถอะ พลเอกประวิตรหรือว่าลุงป้อม ช่างมีเมตตาเลยเช่นนั้น ดูราศีของความเมตตาเห็นไหม แต่ละคนต้องเข้าไปคุกเข่าขอพร ดูเถอะ นี่ เห็นไหม เออ ข่าวยังไม่ได้รายงานว่าเมื่อวานนี้ท่านได้ผัดผัดซีอิ๊วหรือเปล่า หรือกุ้งมะขาม
กุ้งซอสมะขาม
อากุ้งซอสมะขาม
ค่ะ
อันนี้เป็นสไตล์ไง อย่างนี้ได้ไหม เอาใครอีก เอามีอยู่เรื่องหนึ่งที่จะปิดท้าย บางท่านผมปกติก็อ่านความเห็นบ้างอ่ะ คือ มีคนหนึ่งเข้ามาตอนที่กำลังวุ่นวายกันเรื่องตั้งรัฐบาลเนี่ย ในทำนองคุณทักษิณคุณแพทองธารใครต่อใครพรรคโน้นพรรคนี้ เออรอทหารเข้ามาทำงานทำหน้าที่ <laughs> อันนี้ไม่มีความเป็นกลาง ผมเข้าไปเขียน นักการเมืองจะดีหรือจะชั่ว มันมีเวลาของมัน อย่างมากที่สุดเขาก็จะอยู่ได้สี่ปี แล้วประชาชนจะเป็นคนตัดสิน อ่าไม่ใช่ใครที่ จะมายุยงปลุกปั่นให้ทหารซึ่งเป็นรั้วของชาติ เข้ามาทำการรัฐประหาร นักการเมืองผมย้ำตรงนี้ เขาจะดีหรือจะชั่ว เขามีเวลาแน่นอน อาท่านจะชอบหรือไม่ชอบ ก็ต้องไม่ชอบสิใช่ไหม
ถ้าชั่ว
อาถ้าชั่ว
ค่ะ
อาท่านก็ด่าได้เต็มที่ถูกไหม
ค่ะ
เออ แล้วถึงเวลาเขาจะอยู่ไม่ได้นานกว่านั้นหรอก วันหนึ่งประชาชนเป็นคนตัดสิน ไม่ควรจะให้ใครก็ตาม เข้ามาบอกว่าเป็นตัวแทนประชาชนแล้วเข้ามาเปลี่ยนแปลง ประชาชนเขาตัดสินได้ อ้าว ไหน เข้าใจใช่ไหม อะไรให้เชียร์ใครอีกเหรอชอบสไตล์เชียร์ใช่ไหม เดี๋ยวหามา ต่อไปจะมีช่วงเชียร์กันวันนี้ ฮะ
ค่ะ